ครับแล้วทีนี้หลายตัวที่ผมแนะนำไปแล้วนะครับตอนนี้เรามาดูกันถึงอันนี้เรียกว่าเทคนิคหรือทริคง่ายๆนะครับที่ผมบอกไว้ว่าให้พกเศษสายไฟไว้ในรถพกไว้ทำไมวะคุณปูบอกให้พกไว้ทำไมเศษสายไฟมีประโยชน์อะไรถ้าเกิดวันนั้นมาถึง คุณไม่มีสายไฟเส้นนี้คุณอาจจะไม่ได้กลับบ้านก็ได้หรือคุณอาจจะเสียตังค์หลักร้อยหลักพันให้กับช่างที่มาหลอกคุณก็ได้เพียงแค่ถ้าคุณมีสายไฟเส้นนี้ในราคาไม่ถึง ห้าสิบตังค์มั้งเก็บเอาตามร้านก็ได้นะครับคุณก็สามารถกลับบ้านได้โดยไม่เสียรู้ใครนะครับผมอันนี้ทำอะไรอันนี้ใช้ได้หลายอย่างนะแต่ผมสอนเทคนิคง่ายๆก่อนนะครับในกรณีที่สมมุติว่าคุณรู้แล้วว่าฟิวส์รถคุณขาดแต่คุณเกิดอยู่ในป่าไปเที่ยวอยู่ในแคมป์หรือไปกลางค่ำกลางคืนแล้วร้านปิดหมดแล้วไม่มีรถวิ่งผ่านนะครับไม่มีใครที่มีฟิวส์สำรองเลยคุณก็ไม่มีละเหลือฟิวส์ตัวที่ขาดอยู่ตัวเดียวตัวเนี้ยฟิวส์วัดแล้วตัวนี้ขาดคุณจะกลับบ้านยังไงครับกลับไม่ได้แล้วทีนี้แย่เลยจะตามช่างมาตีหนึ่งเที่ยงคืนโดนฟันหัวแตกแน่เลยวิธีง่ายๆครับ เอานี่ขึ้นมาครับพระเอกของเรานะครับตอนนี้คุณคือพระเอกแล้วครับเพราะว่าคุณกลับบ้านไม่ได้ต้องพึ่งเขาสายไฟครับที่ให้พกไว้ใช้คัตเตอร์ที่ผมบอกให้เตรียมไว้นะครับตัวนี้ นะวันนี้มีประโยชน์แล้วนะครับตัดออกมาครับประมาณสักสองนิ้วสองนิ้วของเรานะไม่ใช่สองนิ้วเนี่ยสอง สองนิ้วในการวัดสองนิ้วนะครับตัดออกมาตัดมาทำอะไรวะ ตัดออกมานะ ตัดมาเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ปาด ปาดเขานะครับให้ทำการปาด ปาดปาดฉนวนเขานะครับที่เป็นเปลือก นะครับแล้วแต่ความถนัดของแต่ละท่านนะบางคนก็ถนัดใช้คีม นะครับปาดเพื่อเอาทองแดงเขาออกมานะเนี่ยเอาทองแดงเขาออกมานะครับพอทองแดงมาทำอะไรครับใช้หมดนี่เลยเหรอเปล่าก็ยังไม่ใช่ครับที่เหลือตัดมาแล้วยังเก็บไว้เป็นประโยชน์ต่อได้นะครับเก็บไว้ใช้คราวหน้าได้หรือช่วยคนอื่นก็ได้ เราเอาทองแดงออกมานะครับตัวนี้สมมุติว่าฟิวส์ที่เราขาดส่วนใหญ่จะขาดกันเบอร์สิบเบอร์สิบห้า นะครับผมให้เราใช้สายไฟเนี่ยครับเล็กๆเนี่ยเห็นไหมครับเล็กๆเป็นเส้นๆเนี่ยครับเอาสักสามเส้นก็พอไม่ต้องเยอะนะครับเหมือนเส้นผมเนี่ยครับ พันรวมกัน บิดรวมกัน แค่นี้นะบิดรวมกันเทคนิคง่ายๆนะจำไว้นะ นะครับพันให้เป็นเส้นนี้เป็นเส้นเดียวสามรวมเป็นหนึ่งนะ เสร็จแล้วก็เอาไอ้จิ้งจกคุณก็ได้หรือคัตเตอร์ก็ได้ตัดส่วนเกินทิ้งก่อน นะเนี่ยตัดปลายมันทิ้งก่อน เนี่ยตัดปลายมันทิ้งก่อนเพื่อความสะดวก นะพอเสร็จปุ๊บทำไงต่อครับคุณปูทำอย่างนี้ครับเอาฟิวส์ตัวที่คุณขาดแล้วคุณหาไม่ได้นะตอนนั้นนะครับให้ทำอย่างนี้ ดูนะครับสิ่งวิเศษ พันพันเข้าหากันครับ พันแค่นี้เอง พัน พันเข้าหากันเอาให้แน่นหน่อยนะ แค่นี้ นะครับผม เป็นอันจบพิธีแล้วคุณก็เอาฟิวส์ตัวนี้กลับไปเสียบกลับเข้าไปที่เดิม นะครับผมฟิวส์คุณก็จะครบวงจรแล้วก็ใช้งานได้ตามปกติคุณก็สามารถที่จะขับรถกลับบ้านได้โดยไม่ต้องไปเสียค่าช่างแพงๆแล้วเมื่อคุณกลับถึงบ้านคุณก็ไปหาฟิวส์ตัวใหม่ที่สภาพสมบูรณ์มาเปลี่ยนกลับเข้าไปเท่านี้เองอย่างที่ผมบอกว่าสายไฟคุณอาจจะคิดว่าไม่มีค่าแต่ในยามที่คุณต้องใช้มันกลับมีค่ามหาศาลพกไว้นะครับเชื่อผมพกไว้ครับ คลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับเดี๋ยวตัวหน้ามีอะไรอีกตัวจะมาแนะนำให้ดูกันต่อไปนะครับวันนี้ขอตัวก่อนสวัสดีครับ